Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมถูก ไว ผ่อนได้มีเงินคืน เติมได้ 24 ชั่วโมง มาพร้อมกับเกมชั้นนำให้เลือกเติมมากมาย ทั้ง PUBG Mobile ROV Free Fire Valorant และเกมจาก HoYoverse เติมเกมบนเว็บรับ Richman Coin พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด 10 เดือน หรือเติมเกมใน LINE พร้อมตอบพร้อมเติม 24 ชั่วโมง เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Path of Exile 2 นะครับ เป็นเกมที่มาแรงมากๆเลยนะสำหรับตอนนี้นะครับ หลายๆคนเนี่ยกำลัง hype กันมากๆเลยนะครับ รวมถึงผมด้วยนะครับ ตอนนี้เรียกได้ว่าติดเกมนี้งอมแงมเลยนะครับ เกมอื่นที่มาใหม่แล้วก็กะว่าจะทำคลิปนี้คือไม่ได้ทำเลยนะครับมัวแต่มาศึกษาแล้วก็มาเล่นเกมนี้นะครับทุกคน และด้วยความที่ผมติดขนาดนี้นะครับ ผมก็เลยคิดว่าในเมื่อเราเล่นแล้วมันสนุกเราชอบนะครับ ก็เลยอยากจะทำคลิปของเกมนี้เนี่ยลงไว้ในช่องด้วยเนาะ ก็จะได้แบบว่าเล่นไปด้วยแล้วก็ได้งานด้วยนะครับทุกคน ดังนั้นวันนี้นะครับเพื่อเป็นการประเดิมคลิปแรกของเกมนี้เนาะก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยจะมาแนะนำการตั้งค่าให้เล่นเกมนี้ได้ง่ายมากขึ้นนะครับแล้วก็การตั้งค่าที่มันจะเป็นกับการเล่นนะสำหรับมือใหม่นะครับย้ำว่าเฉพาะสำหรับมือใหม่เท่านั้นนะเพราะว่าถ้าเพื่อนๆเล่นเกมแนวนี้มาก่อนแล้วเนี่ยก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วแหละนะว่ามันมีอันไหนที่มันจำเป็นต้องตั้งบ้างนะครับแต่สำหรับคนที่เพิ่งจะมาเล่นเกมนี้ใหม่ๆนะครับยังไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวมาดูกันนะว่ามันมีอะไรที่เราจะเป็นต้องตั้งค่าบ้างนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมขอมาเริ่มที่หน้า login เลยละกันนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์เนี่ยของไทยเราก็น่าจะเล่นเป็นสิงคโปร์กันเนาะน่าจะ ping น้อยสุดแล้วนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆอยู่โซนอื่นแล้ว ping ดีกว่าเนี่ยก็เลือกโซนอื่นได้นะครับผมหลังจากที่เรา login เข้าไปแล้วนะครับในตอนที่เราสร้างตัวละครเนี่ยเขาก็จะมีให้เลือกระหว่าง Standard กับ Hardcore ใช่ไหมครับผมก็แนะนำว่าเลือกเป็น Standard ไปก่อนนะแค่นี้ก็ยากมากๆแล้วนะสำหรับ Hardcore เนี่ยจะเป็นโหมดที่ถ้าเราตายแล้วทุกอย่างจะหายหมดเลยนะครับทุกคนอันนี้ก็ให้เป็นเรื่องของคนที่เก่งๆ หรือว่าต้องการความท้าทายเขาเล่นกันนะครับแต่เบื้องต้นเอาแค่ Standard เนี่ยก็ให้มันรอดก่อนนะสำหรับตอนนี้เพราะว่าแค่นี้มันก็ยากมากๆแล้วนะครับแล้วทีนี้ในหน้าต่างเลือกตัวละครเนี่ยมันก็จะมีให้เลือก Standard Hardcore Solo แล้วก็ Hardcore Solo นะครับตรงนี้ต้องเลือกอันไหนก็แนะนำว่าเลือกเป็น Standard เหมือนเดิมนั่นแหละนะครับอันนี้คือปกติ normal ที่ทุกคนเขาเล่นกันเนาะแต่ถ้าเพื่อนๆเลือกเป็น Hardcore เนี่ยเวลาตายทุกอย่างจะหายหมดนะส่วน Solo ก็คือเล่นคนเดียวนะครับแบบจะไม่สามารถเล่นกับเพื่อนได้เลยนะครับแล้วก็ Hardcore Solo เนี่ยก็คือเล่นคนเดียวเหมือนกันนั่นแหละแต่ว่าถ้าตายของทุกอย่างก็หายหมดเช่นกันนะครับซึ่งตัวนี้ถ้าเพื่อนๆอยากลองเล่นคนเดียวหรืออยากท้าทายแบบตายแล้วหายอะไรเงี้ยก็เล่นได้นะแต่ว่าเบื้องต้นสำหรับคนทั่วไปเนาะเราเล่นเอาสนุกเงี้ยก็แนะนำว่าให้เลือกเป็น Standard นะครับโอเคแล้วทีนี้เรามาดูในส่วนของการตั้งค่ากันนะครับผมสำหรับพวกกราฟิกอะไรอย่างเงี้ยผมจะข้ามไปเนาะคือผมจะแนะนำการตั้งค่าเฉพาะส่วนที่มันจะเป็นต่อการเล่นเท่านั้นนะครับทุกคนก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามันมีตรงไหนบ้างอย่างแรกเลยก็คือหน้าจอนะครับผมตามปกติถ้าเพื่อนๆเปิดเต็มจอเนาะหรือว่าเปิดเป็นโหมดหน้าต่างเนี่ยมันก็จะ อยู่ประมาณนี้นะครับผมก็อาจจะตัวใหญ่ๆหน่อยบางคนอาจจะไม่ค่อยชอบนะครับอยากจะให้มันกว้างมากกว่านี้ถามว่าทำยังไงได้บ้าง คือเอาตัวเล็กลงกว่านี้เนี่ยน่าจะไม่ได้แล้วนะครับแต่เราสามารถขยายด้านข้างได้นะโดยให้เพื่อนๆตั้งเป็นโหมดหน้าต่างนะครับผมมันก็จะออกมาประมาณนี้เลยเนาะซึ่งผมตั้งเป็นโหมดหน้าต่างอยู่ที่ 1920 คูณ 1080 นะแล้วทีนี้นะครับผมให้เพื่อนๆขยายด้านข้างออกไปนะแบบนี้นะครับขยายยืดออกไปให้มันยาวๆเลยตามหน้าจอของเพื่อนๆนะถ้าใครเป็นจอแบบ wide screen เนี่ยก็จะได้กว้างหน่อยนะครับพอเพื่อนๆดึงลากออกมาแบบนี้แล้วนะครับจะสังเกตว่าด้านข้างเนี่ยเราจะเห็นกว้างมากขึ้นนะครับเมื่อกี้เนี่ยบ่อน้ำมันอยู่ประมาณนี้เนาะผมไม่เห็นเกวียนตรงนี้เลยนะครับแต่ว่าพอยืดออกมาเนี่ยเราจะเห็นกว้างมากขึ้นนะแล้วก็ด้านขวาตรงนี้เนี่ยเมื่อกี้เห็นแค่แบบน้ำนิดเดียวเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าพอยืดออกมาเนี่ยจะเห็นด้านข้างด้วย ซึ่งถ้าเรายืดแบบนี้เวลาเราเล่นเนี่ยเราก็จะเห็นมอนได้กว้างมากขึ้นนะครับในบริเวณรอบๆเนาะหรือถ้าเพื่อนๆอยากจะดึงมุมกว้างขึ้นไปก็ได้นะครับผมก็ดึงกว้างๆขึ้นไปแบบนี้ภาพมันก็จะใหญ่มากขึ้น หรือจะดึงให้มันแคบลงนะครับดึงให้มันเล็กลงเนาะเนี่ยมันก็จะตัวเล็กนะครับแล้วก็กว้างมากขึ้นไปอีก แต่ว่ามันก็มีแถบดำอยู่นะเหมือนมันจะมีจำกัดอยู่นะครับว่าเราสามารถเห็นกว้างได้แค่ไหนนะครับอันนี้ก็คือวิธีการเพิ่มเนาะเผื่อว่าใครอยากจะลองปรับตามดูนะครับแล้วทีนี้ในหัวข้อเกมนะครับมันจะมีปุ่มเก็บอยู่นะฮะก็คือปุ่มนี้นะครับมันจะมีปุ่มยกเลิกปุ่มไฮไลท์แล้วก็ใช้ปุ่มที่ตั้งไว้นะครับก็คือ Ctrl Z เนาะอันเนี้ยเวลาที่เราจะเก็บไอเทมนะครับเพื่อนๆสามารถใช้เมาส์คลิกได้หรือว่าจะใช้เป็นปุ่มไฮไลท์นะครับและก็อันสุดท้ายก็คือใช้ปุ่มที่ตั้งไว้ก็คือ Ctrl Z นะครับผมอันนี้เพื่อนๆอยากใช้ปุ่มไหนในการเก็บก็เลือกได้เลยนะครับซึ่งส่วนตัวแล้วผมเอาคำว่ายกเลิกไว้นะครับเป็นค่าเริ่มต้นเนาะและก็ในส่วนของการสวมใส่อัตโนมัตินะครับถ้าเราติ๊กถูกเนาะมันก็จะใส่ไอเทมที่เก็บได้อัตโนมัตินะครับผมในขณะที่เราปิดช่องหน้าต่างเก็บของนะซึ่งตัวนี้เอาจริงๆมันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะไม่ต้องติ๊กถูกไว้ก็ได้นะครับเอาเป็นค่าเริ่มต้นไว้นี่แหละแต่ถ้าใครชอบก็ลองตั้งดูนะครับซึ่งผมลองติ๊กถูกไว้แล้วมันก็ไม่ได้มีความต่างอะไรกันขนาดนั้นนะครับผมส่วนการจัดสรรไอเทมเนี่ยก็เอาเป็นแบบชั่วคราวไว้นี่แหละคือมาตรฐานที่สุดแล้วนะครับทุกคนแล้วก็อันนี้สำคัญนะครับก็คือค่าเริ่มต้นในการปรับลดเลเวลนะครับถ้าใครเล่นกับเพื่อนปาร์ตี้กับเพื่อนเนี่ยตรงนี้ต้องทำความเข้าใจไว้นะถ้าเพื่อนๆเปิดใช้งานนะครับสมมติว่าเพื่อนๆเนี่ยเลเวลสูงที่สุดเลยแล้วไปปาร์ตี้กับเพื่อนคนอื่นๆเนาะแล้วเพื่อนคนอื่นเนี่ยเพิ่งมาเล่นนะครับยังเป็นเลเวล5เลเวล10อยู่เลยอะไรแบบเนี้ยเนาะถ้าเปิดใช้งานไว้เลเวลของเพื่อนๆจะถูกปรับลดลงนะครับแต่ว่าจะทำให้สมาชิกคนอื่นในปาร์ตี้เนี่ยเขาจะได้รับค่าประสบการณ์ตามเดิมนะคือจะไม่ได้ถูกหักค่า EXP นั่นเองทำให้เวลาไปฟาร์มอะไรแบบเนี้ยคนที่เลเวลน้อยเนาะก็จะได้ค่า EXP ตามเดิมตามที่ควรจะได้นะครับแต่ทีนี้ถ้าเพื่อนๆปิดใช้งานไว้นะครับอันนี้จะเป็นโหมดสำหรับแบกเพื่อนหรือแบกผู้เล่นใหม่นะครับเขาจะไม่ได้มีการปรับลดเลเวลนะสมมติเพื่อนๆเล่นมานานมากเลเวล40 บวกๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วมีคนมาเล่นใหม่เลเวล10เนาะเพื่อนๆอยากจะไปแบกเลเวล10พาฟาร์มของพาเคลียร์บอสนู่นนี่นั่นนะครับผมก็ปิดใช้งานไว้ซึ่งพอปิดแล้วเลเวลเพื่อนๆจะยังเลเวลเยอะเท่าเดิมนะแต่ค่าประสบการณ์ของสมาชิกอื่นๆที่เหลือที่เลเวลน้อยเนี่ยเขาจะถูกหักนะครับผมคือมันจะได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นเนาะถ้าเขาเล่นเองเขาอาจจะได้เยอะแล้วก็เลเวลขึ้นได้ไวกว่านะครับแต่ว่าอันนี้มีคนเลเวลเยอะมาแบกแล้วไงเขาก็ มีของเยอะแล้วโจมตีแรงอยู่แล้วอะไรแบบนี้มันก็ผ่านง่ายกว่าเดิมนะครับก็เลยต้องแลกมาด้วยการที่ได้ EXP น้อยลงนั่นเองเนาะซึ่งตรงนี้มีแค่หัวตี้เท่านั้นนะครับที่สามารถปรับใช้งานได้เนาะก็เลือกดีๆนะครับคุยกันดีๆอยากได้ EXP เร็วก็เปิดอยากจะให้คนเวลเยอะแบกก็ปิดใช้งานไว้นะครับโอเคแล้วทีนี้ในส่วนของ interface นะครับอันแรกเลยคำหยาบถ้าอยากจะแชทให้มันมีคำหยาบเนาะก็เอาออกได้นะครับซึ่งส่วนตัวผมรับได้นะก็เลยแบบว่าเอาติ๊กออกนะต่อไปในส่วนของการติดตามภารกิจนะครับไม่อยากให้โชว์ quest เนาะมันรกก็เอาติ๊กออกได้นะทุกคนแต่เปิดไว้นี่แหละน่าจะดีอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็อันข้างล่างแสดงนาฬิกานะครับก็คือตรงนี้นะหรือว่าใครเล่นเพลินเกินอยากจะไว้เตือนสติตัวเองนะครับผมก็ติ๊กถูกได้นะครับหรือว่าจะปิดไว้ก็ได้นะแล้วก็ UI กึ่งกลางตรงนี้เนี่ยก็คือถ้าเพื่อนๆยืดหน้าจอแบบที่ผมสอนไปในตอนแรกเนาะหรือถ้าเพื่อนๆเล่นอยู่บนจอ wide screen นะครับตรงเนี้ยมันอยู่ขอบสุดอย่างเงี้ยเราอาจจะต้องมองซ้ายมองขวาซึ่งมันไม่ถนัดนะครับถ้าเพื่อนๆติ๊กถูกไว้เนี่ยหลอดเลือดกับหลอดมานามันจะมาอยู่ตรงกลางจอนะครับผมซึ่งมันจะทำให้เรามองง่ายมากขึ้นนะต่อไปการจำกัดเมาส์ไว้ที่หน้าต่างนะครับถ้าเปิดไว้เนี่ยเวลาเพื่อนๆเลื่อนเมาส์มันจะถูกล็อกไว้ไม่ให้ออกจากหน้าจอเกมนะครับอันนี้คือผมเลื่อนขวาสุดเลยนะเห็นไหมขวาสุดแล้วแต่ว่ามันก็จะติดอยู่ที่หน้าจอเกมนะก็ป้องกันไม่ให้เราแบบเมาส์ลั่นไปโดนนู่นนี่นั่นนะครับเวลาที่กำลังตึงๆมืออยู่นะแล้วก็ในหน้าล็อกอินนะครับตอนที่เพื่อนๆกรอกอีเมลล็อกอินเนาะถ้าไม่อยากให้แสดงอีเมลนะครับให้มันขึ้นเป็นดอกจันดอกจันไว้อะไรเงี้ยก็ติ๊กตรงนี้ได้นะมันก็จะซ่อนอีเมลไว้นะครับผมต่อไปการตั้งค่าแผนที่นะครับอันนี้สำคัญมากเลยจะช่วยให้เพื่อนๆเล่นได้ง่ายขึ้นมากๆนะครับสำหรับอันแรกก็คือแสดงแผนที่เนาะก็เปิดไว้นั่นแหละดีแล้วแต่ทีนี้ในเรื่องของความโปร่งใสนะครับถ้าเพื่อนๆเปิดสุดเนี่ยมันก็จะเห็นสภาพแวดล้อมต่างๆในแผนที่เนาะแต่ข้อเสียก็คือมันจะบังภาพโดยรอบนะเวลาที่เราไปฟาร์มมอนหาของอะไรแบบเนี้ยมันก็อาจจะมองไม่เห็นในบางมุมเนาะซึ่งตรงนี้ปกติคนที่เขาเล่นเกมแนวนี้มาเนี่ยเขาจะไม่เปิดแบบนี้กันนะส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะปรับมาซ้ายสุดเลยนะครับก็คือให้มันเป็นโล่งๆแบบนี้เนาะอันนี้คือดูสะดวกที่สุดแล้วแล้วก็เวลาที่เรากด Tab นะครับกด Tab ปุ๊บมันจะขึ้นเป็นแผนที่ใหญ่มาแบบนี้ยิ่งเราเปิดไปเยอะตรงนี้มันก็จะยิ่งแสดงเยอะมากขึ้นเนาะซึ่งถ้าเพื่อนๆตั้งค่าตรงนี้ให้มันอยู่ซ้ายสุดเนาะเวลาเราเปิดไว้แบบเนี้ยมันก็จะดูกันได้ง่ายขึ้นนะเพราะว่ามันไม่ได้บังหน้าจอนะทุกคนซึ่งส่วนใหญ่แล้วคนที่เขาเล่นเซียนๆเล่นเกมแนวนี้มาเยอะเนี่ยเขาก็จะเปิดแบบนี้วิ่งกันนะส่วนอันที่2นะครับความโปร่งใสของแผนที่ก็อยู่ที่ชอบเลยนะครับอยากให้มันเข้มๆหน่อยก็เอาสุดเนาะแต่ว่าปกติแล้วส่วนใหญ่เขาก็จะตั้งกันอยู่ที่ประมาณ 30-40% นะครับผมและก็ล่างสุดก็คือการซูมแผนที่นะครับอยากให้ใหญ่ๆก็จัดได้ตามสะดวกเลยแต่ส่วนตัวก็คือเอาไว้ซ้ายสุดนะเพราะว่าพอเราเปิดแมปไปได้กว้างๆแล้วเนี่ยบางทีมันเต็มหน้าจอเลยนะครับถ้าเราแบบว่าให้มันซูมเกินไปมันก็ดูไม่สะดวกนะแล้วก็ทำให้มันเล็กสุดไปเลยนะครับหัวข้อต่อไปก็คือการแสดงชื่อเพื่อนเนาะตรงนี้ถ้าอยากจะให้ชื่อเพื่อนขึ้นบนแผนที่นะครับก็เปิดไว้นะซึ่งผมแนะนำให้เปิดได้แหละดีแล้วและก็แสดงชื่อจุดที่น่าสนใจนะครับก็คือพวกจุด waypoint จุดอะไรต่างๆเนี่ยที่มันขึ้นในแผนที่เนาะถ้าเราปิดไว้เห็นไหมมันก็จะไม่มีบอกนะครับถ้าใครไม่ชอบที่มันรกรุงรังก็ปิดไว้ได้นะแต่ปกติแล้วผมก็เปิดไว้นี่แหละเนาะสะดวกดี ทีนี้มาดูในหัวข้อไอเทมกันบ้างนะครับตรงคำว่าแสดงรูเสมอเนี่ยก็คือรูตรงนี้นะครับที่เป็นช่องใส่ gem นะถ้าเราปิดไว้นะครับเห็นไหมมันก็จะไม่แสดงเราต้องเลื่อนเมาส์มาถึงจะเห็นซึ่งเปิดไว้นี่แหละดีแล้วนะทุกคนจะได้รู้ว่าอันไหนเราใส่ gem ไปแล้วบ้างเนาะแล้วก็คำอธิบายแบบละเอียดนะครับเวลาที่มันมีไอเทม drop นะถ้าเพื่อนๆเอาเมาส์ไปชี้เนี่ย มันจะมีแค่ชื่อไอเทมนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆเปิดไว้เนาะเวลาเราเอาเมาส์ไปชี้ที่ชื่อไอเทมเนี่ยมันก็จะมีรายละเอียดขึ้นมาให้นะว่ามันมีรายละเอียดอะไรยังไงเลเวลเท่าไหร่บ้างนะครับอันนี้คือถ้าเราปิดไว้เห็นไหมมันจะไม่ขึ้นนะมันจะขึ้นแค่ชื่อไอเทมเท่านั้นนะครับผมแล้วก็ในส่วนของหัวข้อการเล่นถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้ mana หรือว่าหลอดเลือดของเราเนี่ยมันขึ้นเป็นตัวเลขแบบนี้นะครับผมก็มาตั้งตรงนี้ได้เลยเนาะก็คือติ๊กถูกตรงนี้ไว้นะครับถ้าเรารู้สึกว่ามันรกนะครับไม่จำเป็นต้องดูเนี่ยก็เอาออกนะฮะมันก็จะดูสะอาดสะอ้านตามากขึ้น และก็ถ้าเราอยากจะให้แสดง buff จากขวดยานะครับก็กดเปิดไว้ได้นะซึ่งส่วนตัวแล้วผมชอบให้มันมี buff มีอะไรบอกนะครับผมก็จะกดติ๊กถูกไว้เนาะพวกแสดงไอคอนของออร่านะครับหรือว่า buff อะไรแบบนี้ที่มันอยู่บนหน้าจอตรงนี้นะก็กดเปิดไว้นะครับมันจะได้แสดงให้ดูนะ และก็ถ้าเราอยากจะให้มีหลอดเลือดบนหัวแบบนี้นะครับผมก็ตั้งได้ตรงแสดงหลอดพลังชีวิตย่อบนตัวคุณได้เลยนะครับก็ติ๊กถูกตรงนี้เนาะถ้าเราปิดปุ๊บมันก็จะไม่มีนะครับมันก็จะดูสะอาดตาหน่อย แต่ว่าผมชอบเปิดไว้นะเวลาจะได้รู้ว่าตอนไหนมันใกล้ตายนะครับดูตามตรงนี้เนี่ยมันดูไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับผมและก็ถ้าเราอยากจะให้ศัตรูนะครับหรือว่าเพื่อนของเราเนี่ยแสดงหลอดเลือดบนหัวแบบนี้เหมือนกันเนาะตรงนี้ก็ให้เลือกเป็นเพื่อนและศัตรูนะครับถ้าไม่อยากให้แสดงก็กดเลือกไม่แสดงได้นะหรือจะให้แสดงแค่เพื่อนเท่านั้นหรือศัตรูเท่านั้นก็เลือกได้ตามสะดวกเลยนะครับผมและก็ถ้าเราอยากจะให้ข้างล่างหลอดเลือดของมอนเนี่ยมันมีบอกเราว่ามอนตัวนั้นมันต้านทานธาตุอะไรนะครับหรือต้านทานเอฟเฟกต์ไหนเนี่ยแล้วก็ติ๊กถูกช่องนี้ได้เลยนะครับอะไรก้อนสุดท้ายก็คือไฮไลท์เสมอนะครับตรงนี้ถ้าเราปิดไว้นะ ไอเทมที่มัน drop นะครับมันจะไม่ขึ้นนะครับว่ามันมีไอเทมอะไร drop บ้างเนาะเราต้องเอาเมาส์เนี่ยไปชี้นะครับผมมันถึงจะเห็นนะครับเนี่ยคือมันมีไอเทมนะแต่ว่าเราต้องเลื่อนเมาส์มาใส่อะมันถึงจะรู้ว่ามันมีไอเทมอยู่ ถ้าเกิดว่าเราเปิดเป็นไฮไลท์เสมอปุ๊บเนี่ยเห็นไหมมันถึงจะขึ้นมาโชว์แบบนี้นะครับซึ่งก็แนะนำว่าเปิดไว้นั่นแหละดีแล้วนะครับจะได้รู้ว่าไอเทมมัน drop อยู่ตรงไหนบ้างเนาะจะได้ไม่พลาดไอเทมดีๆไปนะครับผมและทีนี้มาดูในส่วนของการควบคุมกันบ้างนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะใช้เมาส์ควบคุมเนาะก็ให้เลือกช่องด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับมันจะไม่มีคำเขียนอะไรนะแต่ว่าเพื่อนๆเลือกได้เลยนะครับเปลี่ยนให้มันเป็นคำว่าเมาส์และคีย์บอร์ดเนาะจากนั้นกดบันทึกได้เลยนะไม่จำเป็นต้องออกเกมรีใหม่นะครับผมเปลี่ยนในเกมได้ตลอดเวลาเนาะพอเปลี่ยนเป็นใช้เมาส์แล้วเนี่ยเพื่อนๆก็คลิกในการเดินได้นะมันก็จะเดินแบบนี้คือมันจะสะดวกนะครับการทำแบบนี้มันจะสะดวกเวลาที่เราวิ่งฟาร์มตาม map นะครับทุกคนแต่ว่าข้อเสียก็คือถ้าเกิดว่าเราไปเจอกับบอสหรือว่าไปเจอมอนที่เราต้องวิ่งหลบกลิ้งหลบอะไรเงี้ยมันอาจจะสับสนหน่อยนะแยกประสาทยากนิดนึงนะครับไหนจะต้องใช้เมาส์คลิกเพื่อเคลื่อนไหวนะครับไหนจะต้องกลิ้งไหนจะต้องโจมตีหรือว่าใช้ skill ต่างๆเนี่ยถ้าเพื่อนๆไม่ได้ถนัดแบบนี้มาตั้งแต่แรกหรือไม่ได้ชินการใช้แบบนี้มาตั้งแต่แรกเนี่ยมันก็อาจจะมีความสับสนนิดนึงเนาะแต่ว่าส่วนตัวแล้วเวลาผมใช้งานเนี่ยถ้าฟาร์มมอนเฉยๆผมก็จะใช้เมาส์นี่แหละนะมันสบายดีนะครับแต่ว่าพอไปเจอบอสปุ๊บผมจะรีบเปลี่ยนมาเป็น WASD นะครับผมแล้วก็ใช้วิธีนี้นะในการ ควบคุมเนาะมันจะได้แบบกำหนดได้ง่ายขึ้นนะจะกลิ้งหลบทางไหนโจมตีอะไรยังไงอย่างเงี้ย WASD มันเล่นได้ง่ายมากกว่านะครับทีนี้ในส่วนของคีย์ลัดต่างๆนะครับผมเผื่อว่ามือใหม่หลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบเนาะอาจจะมัวแต่เล่นแล้วก็ยังไม่ได้มีเวลาเข้ามานั่งอ่านในตั้งค่าตรงนี้นะครับผมก็ลองมาดูกันซึ่งอันที่มันสำคัญเนี่ยมันก็มีอยู่นะครับอย่างเช่นการโจมตีโดยไม่เคลื่อนที่นะครับก็คือปุ่ม Shift นะซึ่งตัวนี้ผมลองแล้วมันไม่ได้หยุดเคลื่อนที่นะถึงแม้ว่าผมจะกด Shift ค้างหรือว่าอะไรก็ตามมันไม่ได้หยุดการเคลื่อนที่เนาะอาจจะเป็นที่คลาสที่เล่นนะครับอย่างเช่นถ้าเป็นหน้าไม้นักเวทตีไกลอะไรแบบนี้มันอาจจะมีผลในส่วนนี้เนาะแบบว่ายืนนิ่งๆโจมตีอาจจะง่ายกว่าอะไรทำนองนั้นแต่ว่าให้เรารู้ไว้นะว่าปุ่ม Shift เนี่ยคือการโจมตีโดยที่ไม่เคลื่อนที่นั่นเองและก็ถ้าเราอยากจะสลับอาวุธเนาะเกมนี้ใส่ได้2อาวุธนะอาวุธหลักกับอาวุธรองนะครับถ้าอยากจะสลับใช้งานก็กดตัว X ได้เลยนะครับแบบนี้เนาะกดตัว X เพื่อสลับได้ตลอดเวลาเลยนะครับผมและก็การเปิดปิดไฮไลท์ก็คือกดตัว Z นะครับทุกคนเนี่ยเห็นไหมกดตัว Z อย่างเงี้ยมันก็ไม่ขึ้นชื่อแล้วถ้าผมกดอีกทีนึงปุ๊บมันก็จะขึ้นมาแบบนี้ในส่วนของปุ่ม Alternate และก็ปุ่ม Shift สำหรับการแสดงคำบรรยายไอเทมนะครับผมอันนี้เราก็สามารถดูได้นะอย่างเช่นถ้าเพื่อนๆเลื่อนเมาส์ไปที่ไอเทมเฉยๆเนี่ยมันก็จะมีรายละเอียดบอกปกตินั่นแหละแต่ถ้าเราอยากรู้ว่ามันมีเลเวลเท่าไหร่นะครับหรือว่าพวกเปอร์เซ็นต์ค่าเฉลี่ยต่างๆเนี่ยจริงๆแล้วมันมีแค่ไหนบ้างเรากด Alternate ได้เลยนะครับมันก็จะแสดงบอกนะว่าไอเทมชิ้นนี้เลเวลเท่าไหร่นะครับแล้วก็ค่าเฉลี่ยตรงเนี้ยมันคือเท่าไหร่บ้างและก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะเปรียบเทียบไอเทมชิ้นใหม่กับไอเทมชิ้นเดิมเนาะเราก็กด Shift ค้างได้เลยนะซึ่งไอที่มันเด้งขึ้นมาเนี่ยก็คือจะเป็น option ของไอเทมที่เราใส่อยู่ณปัจจุบันนะครับเราก็สามารถเปรียบเทียบกันได้เลยเนาะว่าอันไหนมันดีกว่ากันนะครับแล้วก็กด Alternate ค้างไว้เพิ่มเติมอีกก็ได้เพื่อดูเลเวลนะครับผมและสำหรับการเปิดวาร์ปถ้าเพื่อนๆไม่อยากจะคลิกเนาะอยากจะตั้งตัว C เป็นวาร์ปเหมือนเกม MOBA อะไรแบบนี้เราก็เข้ามาตั้งค่าได้เลยนะครับทุกคนและสุดท้ายสำหรับคีย์ลัดในการเก็บไอเทมหรือว่าขายไอเทมแบบรวดเร็วนะครับโดยที่เราไม่ต้องลากไปทีละชิ้นแบบนี้นะให้เพื่อนๆกดปุ่ม Ctrl แล้วก็ปุ่ม Z ค้างไว้นะครับจากนั้นเราก็คลิกซ้ายได้เลยเนี่ยนะครับมันก็จะเด้งเข้าไปแบบนี้นะครับและถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีไอเทมหลายๆอันแบบนี้นะครับผมอยากจะเก็บให้มันเร็วๆเนาะก็ทำได้เหมือนกันนะก็คือ Ctrl บวก Z แล้วก็ค้างไว้นะครับจากนั้นเราก็ใช้เมาส์คลิกเข้าไปแบบนี้ได้เลยนะครับเห็นไหมมันก็จะเด้งเด้งเด้งเข้าไปเนาะไม่ต้องเสียเวลาลากไปทีละอันทีละอันนะครับผมเวลาจะเอาออกเนี่ยก็กดเหมือนเดิมเลยนะครับ Ctrl บวก Z เนาะแล้วก็คลิกปุ๊บมันก็จะเด้งออกมาให้แบบนี้เลยนะครับโอเคทั้งหมดก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับการตั้งค่าเนาะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับมือใหม่หลายๆคนได้นะก็น่าจะช่วยเพื่อนๆเล่นเกมนี้กันได้ง่ายมากขึ้นเนาะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้ละกันนะครับผมถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ